You know รู้ไหมคะว่าเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยก็แก่ได้ค่ะ และพอเซลล์เราแก่นะคะ ผิวเรามันก็เลยพัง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 ตามเลยค่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผิวเรายังไงไปฟังกันค่ะ ตอนที่เรายังเป็นแบบ I was just a little baby เป็นอายุน้อยๆนะคะ เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานแบบ full speed เลยค่ะ สร้างคอลลาเจนเองก็ได้ ซ่อมแซมผิวก็ไว ผิวก็เลยดูฟู ดูเด้ง ดูใส แต่พอเมื่อคุณนะคะ grow up นะคะ สามสิบ บวกขึ้นไป เซลล์เริ่มทำงานช้าลงเหมือนคนที่แบตหมดอะค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือเซลล์แต่ละตัวเนี่ยมันมีอายุขัยของมันนะคะ ยิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ เทโลเมียร์ของเรานะคะ หรือว่าปลายของโครโมโซมเราเนี่ยมันจะยิ่งสั้นลงเลย เซลล์ก็เลยแบ่งตัวได้ช้าค่ะ พอมันแบ่งได้ช้าเนี่ยมันก็ไปซ่อมแซมผิวไม่ทันค่ะ ผิวมันก็เลยแบบโทรมค่ะ เร็วกว่าตอนวัยรุ่นอย่างมากๆเลย ถึงเรานะจะทาครีมที่ดีที่แพงแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเซลล์ข้างในของเราเนี่ยมันเหนื่อยค่ะ มันก็ไม่รับอะไรแล้วผิวเราก็แบบโอ้ say no เลยค่ะ ผิวดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของครีมนะคะ แต่มันคือเรื่องของพลังงานในเซลล์แล้วก็อายุขัยของเซลล์เราด้วยนะ รู้กันไหมคะว่าผิวเราเนี่ยอาจจะพังเพราะเซลล์แก่ก่อนวัย ใครเพิ่งเคยรู้เรื่องนี้นะคะ เคาะจอสองทีให้หน่อยนะคะ และติดตามสิ่งสลุรวยๆไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีก